สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Throne and Liberty นั่นเองนะครับ นี้จะเป็นไกด์การสู้กับบอสโลก Malakar นั่นเองนะครับเนาะก็จะบอสลูกตานั่นเอง ทีนี้เรื่องของบอสลูกตาเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยในตอนที่เล่นเป็นบอสโลกเนาะที่แบบใครก็ไปตีกันได้ตอนที่มันเปิดตามเวลาเนี่ยมันจะสู้ยากมากๆนะครับเพราะว่า มันเล่นใครเล่นมันนะเนาะเรื่องของ mechanic ของบอสเนี่ยมันจะค่อนข้างสำคัญทีเดียวครับอันนี้ผมแนะนำว่าเป็นวิธีที่ให้เราเล่นในรูปแบบของกิลด์ละกันเนาะอันนี้พอดีในกิลด์เนี่ยคือยึดตัวของ Ripstone Node ที่เป็นจุดที่บอสเกิดได้นะครับเราจะสามารถเข้าไปตีได้วันละครั้ง แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นบอสกิลประจำสัปดาห์ก็สามารถไปตีกันได้สำหรับใครที่อยากได้ไอเทมที่เจ้าบอส Malakar ตัวนี้มันมี drop อยู่เนาะก็ถ้าเล่นเป็นกิลจะง่ายหน่อยนะครับก็จะในคลิปนี้จะเป็น mechanic ที่แนะนำในรูปแบบของการสู้เป็นกิลนั่นเอง แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเหล่าผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์เจอราดเนาะแล้วก็กิล ELVENTREE ด้วยนะครับที่พากันมาเล่นพากันมาแนะนำนะครับกิลนี้ก็ดูแลผมอบอุ่นเสมอมานะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยเนาะเพราะว่าถ้าไม่ได้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยคลิปไอตัวเนี้ยจะไม่ได้เกิดนะครับเพราะว่าเล่นในบอสโลกเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะเล่นได้สบายๆแบบนี้เนาะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับว่าตัวนี้มี mechanic ในการสู้ยังไงบ้างนั่นเองนะครับ อ่ะก็นี้เรา warp เข้ามาในจุด Ripstone นะครับตัวนี้ก็คือ ถ้ากิลของเพื่อนๆคนไหนสามารถยึดจุดนี้ได้เนี่ยจุดอื่นก็เช่นกันนะครับจุดก้อนหิน Ripstone ที่เป็นจุดประจำตรงที่บอสเกิดเนี่ยเราจะสามารถเข้ามาตีบอสได้วันละครั้งเลยนะ เออตรงนี้ก็คือได้ฟรีๆเลยนะครับแยกจากตัวปกติที่เกิดตามเวลาใน map ปกติของพวกเราเนาะ อ่าโอเคครับ ก็เมื่อสมาชิกทั้งหมดมารวมตัวกันเสร็จแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสู้กับเจ้าตัว Eye of Desires Malakar ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ลุยตามปกติ ความโหดของเจ้าตัวนี้ก็คือว่าถ้าคนที่ตัวที่บอสเล็งเนี่ยอยู่ระยะใกล้บอสนะครับมันจะกระทืบพื้นเนาะ จะกระทืบรัวๆเลยครับจะทำให้คนที่เป็นสาย damage ระยะใกล้รวมถึงตัวแท้งเองเนี่ยเล่นลำบากมากนะครับเพราะว่าการกระทืบพื้นของเจ้าตัวนี้มันแรงแล้วก็เป็น เอ โอ อี ที่ กว้างอ่ะคือตัวระยะยืนตีใกล้ยังไงก็โดนทีนี้สังเกตนะครับคนที่โดนเล็งเนี่ยมันจะมีลูกตาบนหัวเนาะให้ยืนระยะห่างจากบอสประมาณนี้ครับอืมยืนไกลๆได้ก็ดีนะครับแต่ระยะประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ทีนี้บอสมันจะไม่กระทืบเลยครับบอสมันจะไม่กระทืบลงพื้นเลยเนาะก็จะอย่างที่เห็นครับมันจะเป็นการยิงลูกพลังใส่คนที่โดนเล็งแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็อาจจังหวะนี้ ช็อตนี้แหละจะเป็นช็อตที่ทำให้ตายกันทั้งแผนที่เนาะก็ การที่บอส blink หรือว่าแว็บใส่เนี่ยมันจะไปใส่คนที่ไกลที่สุดเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าอ่าถ้าใครรู้ mechanic ตรงนี้เวลาที่สู้บอสเนี่ยก็คือทุกคนยืนใกล้ๆบอสให้หมดเลยนะครับแต่ไม่ต้องใกล้จนเกินไปเนาะหรืออย่างเงี้ยถ้าเรามีคนที่คนที่บอสเล็งคนที่เล่นแทงครับส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เล่นแทงอะแหละถ้าเขาเซียนพอเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับรู้ตัวว่าโดนบอสเล็งใช่ไหมก็ยืนห่างๆจากเพื่อนครับไม่จำเป็นต้องตีก็ได้นะครับอย่างน้อยเพื่อนคนอื่นทำ damage ได้แบบสบายๆเห็นไหม คือมันจะไม่กระทืบเลยครับถ้าเรายืนห่างพอก็จะเหลือแค่ mechanic เนี่ยที่ปล่อยตัวของสายฟ้าลงพื้นก็เดินหลบกันตามปกติได้เลยนะครับแล้วก็คอย parry แค่นี้เองตัวนี้คือเราจะสู้ง่ายมากนะครับแล้วสังเกตว่านี่ ในกิลด์ผมเนี่ยเราจะพยายามให้ทุกคนเนี่ยมากระจุกกระจุกอยู่ด้วยกันเป็นก้อนๆเนาะแล้วก็จะทิ้งคนที่อยู่ไกลที่สุดเอาไว้คนนึงนะครับ พยายามกะระยะดูนะถ้าใครรู้ว่าตัวเองเป็นคนสุดท้ายนะครับแล้วเราไม่อยากให้บอสแว็บใส่เนี่ยเราขยับเข้าไปข้างข้างหน้านะอันนี้คือจะนัดแนะกันนะครับก็คือให้คนที่เขารู้ตัวว่าแบบ อ่าสามารถพาบอสหมุนได้เนี่ยอยู่ไกลที่สุดเพราะว่าตอนที่บอส blink ใส่เนี่ยมันจะ blink ใส่ตัวที่ไกลที่สุดเสมอเนาะแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วอืม mechanic ของบอสตัวนี้คือ mechanic นี้เลยครับแค่คอย parry แล้วก็หลบตอนที่ปล่อยสายฟ้าลงพื้นนะครับเดินหลบแค่นั้นเองเห็นไหมว่าสู้ง่ายมากนะครับไม่งั้นตามปกติแล้วเนี่ยเวลาจังหวะบอสโลกเนี่ยคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยก็จะเข้าไปกระหน่ำยัดใส่บอสทีนี้คนตีใกล้ตีไกลอะไรอีลุงตุงนังไปหมดเลยเพราะบอสมันจะกระทืบรัวๆเนาะ เนี่ยยืนระยะประมาณนี้ได้เลยนะครับคือคนที่เป็นตัวแทงเนี่ยมันโดนไอ้สายฟ้ายิงเนี่ยไม่แรงอยู่แล้วอ่ะเห็นไหม แล้วพอบอส blink ใส่นะครับให้หมุนเนาะคนที่โดนบอสเล็งเนี่ยก็คือให้หมุนหลบพาให้บอสหันไปจากเพื่อนนะครับแล้วก็คอย heal กันแค่นั้นเองครับเพราะท่านี้จริงๆแล้วมันไม่ได้แรงมากคอย heal แล้วก็ถ้ามีล้าง buff ก็กดล้าง buff ช่วยคนที่โดนบอสเล็งหน่อยคนเดียวอ่ะเพราะเขาจะโดน stun เนาะ พอบอสดูดเข้าไปตรงกลางก็วิ่งออกนะครับ อ่ะให้ดูกัน วิธีการสู้กับเจ้าบอสตัวนี้จะประมาณนี้เลยครับง่ายมากๆเนาะสำหรับอันนี้สำหรับเล่นกันเฉพาะในกิลนะเพราะว่าเวลาที่ไปเล่นบอสโลกมันก็แน่นอนแหละคนที่เขาไม่รู้ mechanic เขาไม่สนอะไรอยู่แล้ว เวลาที่บอสมันแวบไปทีก็จะมั่วซั่วไปหมดเนาะ อ่านี่ก็จะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพอบอสแวบเนี่ยก็จะแวบไปที่คนที่ยืนไกลที่สุดนะครับเดี๋ยวคอยดู ทีนี้คนที่ยืนไกลที่สุดก็ต้องระวังไว้ปกติมันจะเหมือนให้ parry สักประมาณสามครั้งมั้ง พอทีที่สองก็เตรียมตัวได้แล้วครับเห็นไหมอ่าแวบไปเสร็จเนี่ยหมุนหมุนปั๊บบอสจะ stun เนาะมันจะโดน stun แค่คนเดียวนะครับ ทีนี้ก็เข้าไป heal ครับสมาชิกปาร์ตี้ก็คอย heal ให้เพื่อนคนที่โดนบอสตีนะครับถ้าเลือดเต็มๆตอนนี้ไม่ตายหรอกเพราะว่าตอนที่บอสกระทืบพื้นสามทีเนี่ย มันมีโอกาสที่จะหลบได้ด้วยสำหรับใครที่มีค่าหลบหลีกสูงๆนะครับบอสในจังหวะที่กระทืบพื้นเนี่ยความแม่นยำจะค่อนข้างน้อยนะ ตัวผมเองเวลาโดนแล้วเนี่ยโดนไม่ค่อยครบสามทีนะครับจะขึ้น miss ค่อนข้างบ่อยเลย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยก็ทำ damage กันไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่แบบผมแนะนำว่ามันน่าน่าจะได้แค่เล่นเฉพาะกิลแหละเนาะมันตีบอสกิลนะครับในบอสโลกนี่ก็น่าจะยากอยู่ดี เพราะว่าคนมันร้อยพ่อพันแม่เราไม่รู้นะครับว่าแบบทุกคนก็จะรู้ mechanic เหมือนกันหมดหรือเปล่าเนาะแล้วยิ่งคนที่อยู่ไกลสุดเนี่ยบางทีไม่รู้ตัวไงบอสใส่แล้วแบบบอส warp ใส่แล้ว panic เนี่ยพอบอส warp ใส่ปั๊บใช่ไหมหมุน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 นะครับเนี่ยพยายามรีบหมุนให้ออกห่างจากเพื่อนนะครับคนที่ไกลที่สุด อ่า mechanic ก็จะประมาณนี้เนี่ยโดนรวบเข้าไปเสร็จก็วิ่งออกมาแค่นั้นเองครับวิ่งกลับมาบอสกระทืบเสร็จก็เข้าไปลุยใหม่เตรียม parry เล่นกันต่อ อ่ะทีนี้ก็วนกันไปเรื่อยๆจนจัดการมาได้นะครับทีนี้ก็ตัวบอสมี damage check นะ สำหรับในการมาตีในรูปแบบของกิลเนาะบอสกิลเนี่ยมี damage check นะครับถ้านานเกินไปเนี่ยก็จะมีขึ้นฟ้องที่หน้าจอว่าเดี๋ยวอีกสามสิบวิจะ end raid end raid ก็จะเหมือนเดิมครับก็จะ one hit kill ทุกคน ก็ทำวนไปเรื่อยๆครับ mechanic ของบอสตัวนี้คือมีแค่นี้เองเนาะก็ดูเห็นไหมคราวนี้คือคนที่โดนเล็งเนี่ยเหมือนเป็นคนระยะไกลนะครับก็ไปยืนไกลๆก็ได้ คือเราเสียสละไปเลยครับเราไม่จำเป็นต้องตีก็ได้เนาะคนที่โดนเล็งนะครับถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยเพื่อนคนที่เหลือเขาตีได้สบายๆเลยครับเพราะว่าบอสมันจะ ไม่มีกระทืบระยะใกล้อะ ทั้งตัวแทงแล้วก็ตัว damage สาย melee นี่คือสามารถจ่าย damage ได้แบบเต็มที่นะครับจะได้ปิดบอสกันได้ไวๆเนาะ mechanic ทั้งหมดของเจ้าบอสตัวนี้คือมีแค่นี้เองนะครับมันยากเพราะว่าตอนที่เราเล่นในรูปแบบของบอสโลกเนี่ยมันจะอีลุงตุงนางเพราะหลายๆคนเขาไม่รู้แล้วก็ด้วยความที่มันไม่ได้สื่อสารกันเนาะก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงการเล่นแบบไหนกันอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว mechanic ของบอส Malakar นะสำหรับใครที่อยากได้ของเนาะก็แนะนำว่า หากันในรูปแบบของการตีบอสกิลนั่นแหละนะครับบอสกิลประจำสัปดาห์มันก็มีนะครับถ้าอัพเลเวลกิลไปถึงแล้วเนาะในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ